สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาฝึกโยคะด้วยกันสำหรับลดไขมันรอบเอว แล้วก็กระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้น โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ เราเริ่มจากท่านั่งบิดตัว ทุกคนพยายามใช้ลมหายใจตามที่ครูไกด์ไปนะคะ สิ่งสำคัญคือลมหายใจ โดยเฉพาะท่าบิด เราจะใช้ลมหายใจออกเวลาที่บิดตลอดเวลา โอเค เราเริ่มกันเลย ทุกคนหายใจเข้านะ ยกแขนสองข้างยืดขึ้นหาเพดานยืดตัวสูงๆนั่งตัวตรงๆนะคะ หายใจออกค่อยๆขมวท้อง บิดลำตัวไปทางขวาแล้วเปิดแขนสองข้างออก ยืดแผงอกด้านขวาออกไปค่ะ หายใจเข้าเรากลับมายืดตัวยาวๆ ใช้ลมหายใจลึกยาวนิดนึงนะ หายใจขมวท้อง บิดลำตัวกดก้นขวาไว้เปิดทางด้านซ้าย หายใจเข้าค่ะ กลับมาที่ตรงกลาง หายใจออกค่อยๆบิดขวา เราขยับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หายใจเข้ากลับมาที่ตรงกลาง คอนเน็กลมหายใจ หายใจออกบิดไปทางด้านซ้ายท้องขมวบิดลำตัวไป หายใจเข้ากลับมาที่ตรงกลาง รอบสุดท้าย หายใจออกขมวท้อง ทุกคนบิดลำตัวไปด้านขวา ตัวตั้งตรงนะ เอามือซ้ายจับข้างนอกขาขวาตัวเอง แล้วเอื้อมหลังมือขวาไปแปะเอวซ้ายถึงไหม ลองดูนะ พยายามให้ตั้งตรง ไม่พิงตัวกลับ แล้วก็ไม่โล้ไปข้างหน้าด้วยนะคะ หายใจเข้าให้ลึกยืดตัวยาวๆ หายใจออกขมวท้องก่อน บิดลำตัว เปิดให้โฟกัสจากช่วงรอบเอวด้านขวา ลำตัวสีข้างด้านขวา แล้วค่อยๆเปิดหัวไหล่ขวาออกไป ลำคอของเราไม่เกร็งนะคะ หายใจเข้าทุกรอบเราพยายามยืดหลังขึ้นนิดนึง หายใจออกทุกรอบเราบิดลองดูให้ลึกขึ้นเรื่อยๆ feel ถึงการบิดตัว feel ถึงการขยับ feel ถึงการ twist เพราะฉะนั้นการ twist ก็จะไปกระตุ้นนะคะ การทำงานของลำไส้ ทุกคนหายใจขอห้า สี่ เวลาค้างท่าให้อยู่กับรอบลมหายใจนะ สาม สอง แล้วหนึ่งดีค่ะ หายใจเข้าทุกคนกลับมายกแขนสองข้างยื่นหาเพดาน หายใจออกขมวท้องแล้วบิดตัวไปทางด้านซ้าย เปิดแขนซ้ายออกไป เอามือขวาจับข้างนอกต้นขาซ้ายจับเพื่อดึงนะคะ งอแขนซ้ายงอศอกซ้ายเอาหลังมือนะ มาแตะที่เอวขวาเตงเบาๆ ใช้ลมหายใจเข้าเนี่ยดึงขาแล้วยืดตัวยาวๆ ใช้ลมหายใจขมวท้องกดกระดูกรองนั่งลงไป เสร็จแล้วค่อยๆบิดลำตัวออกไป โฟกัสที่สีข้างลำตัวฝั่งซ้าย เอวซ้ายและอกซ้าย พอเราไปสุดแล้วเราหายใจเข้าอีกหนึ่งครั้งเพื่อยืด แล้วหายใจออกเราลอง twist บิดตัวให้ลึกขึ้น feel ทำถึงการทำงานของการบิดตัวนะ หายใจค่ะ ขอห้า ตอนนี้ทุกคนอย่าเกร็งคอนะ ปล่อยคอให้สบายค่ะ สี่ หายใจลึกยาวตลอดเวลาที่เราทำโยคะนะ สาม หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ เอาลมหายใจที่ลึกยาวกว่าปกติที่เราหายใจค่ะ สอง แล้วหนึ่งดีค่ะ หายใจเข้ากลับมายกแขนสองข้าง หัวไหล่ไม่เกร็ง หายใจเอนตัวไปทางด้านขวา วางมือขวาให้เป็นเส้นตรงเดียวกับสะโพกขวาของเรา เดินไปให้ไกลให้ไกล แล้วงอข้อศอกขวาไม่มีความเกร็งที่ต้นคอและหัวไหล่ด้านขวา ยืดแขนซ้าย feel ถึงการยืดลำตัวฝั่งซ้าย มองขึ้นไปหาเพดานลอดข้อศอกซ้ายตัวเองขึ้นไป หายใจค่ะ ขอห้า เอวซ้ายกดนะ ถ้าตอนนี้เข่าซ้ายใครยกกดเข่าซ้ายกดก้นซ้ายลงค่ะ สี่ สาม สอง ทุกคนอย่าเพิ่งกลับมานะ หนึ่ง หายใจออกมองไปที่มือขวาตัวเอง เสร็จแล้ววางมือซ้ายข้างๆมือขวา รอบนี้มันจะ feel ถึงการบิดที่ลึกขึ้น มือซ้ายวางลงไป พยายามกดก้นซ้ายไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนศีรษะ feel ถึงการบิดที่เอวขวาเลย feel ไปถึงลำไส้เลยทีเดียว ทุกคนหายใจค่ะ ขอห้า เอวซ้ายมันก็จะยืดอยู่แล้วเนาะ เหนือเอวซ้าย เหนือก้นซ้าย สี่ เอาให้พอดีพอดีนะ ถ้าเจ็บแป๊บให้ back off กลับมาได้ตลอดเลย สาม ทุกคนผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกแขนซ้ายกลับมาก่อน เสร็จแล้วเอาแขนขวายกขึ้นมาด้วย หายใจออกวางมือซ้ายเราไปต่อเนื่องเคลื่อนไหวกับลมหายใจเดินมือซ้ายไปเรื่อยๆเป็นเส้นตรงเดียวกันกับก้นสะโพกข้อศอกงอลงนิดๆแล้วยืดแขนขวาขึ้นไป มองใต้รักแร้ขวาหงายลำตัวขึ้นมา ลำตัวฝั่งขวานะ ไม่ collapse ลง พยายาม feel ถึงการเปิดแผงอกยืดลำตัวด้านขวาให้มากขึ้น หัวไหล่ซ้ายผ่อนคลายนิดนึง ก้นขวาเข่าขวาทุกคนกดไว้นะคะ อยู่กับรอบลมหายใจลึกยาว ขอห้า เวลาค้างท่าไม่ต้องมารอคอยที่ครูนับนะ ทุกคนให้หายใจแล้วอยู่กับลมหายใจของตัวเองไป สี่ สาม สอง อย่าเพิ่งกลับมาเหมือนเดิมนะ แล้วหนึ่งหายใจออกทุกคนมองมือซ้ายวางมือขวาถัดจากมือซ้าย กดก้นขวากดเข่าขวาหนักๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ พอหายใจออกเดินมือไปข้างหน้าได้อีกหน่อยนึง เรา feel ถึงการบิดที่เอวซ้าย ยืดที่เอวขวา แล้วผ่อนศีรษะลงมากดก้นขวาลง หายใจ นี่คือการบิดอีกรูปแบบหนึ่ง โดยที่ไม่ได้รู้สึกถึงการบิดมาก แต่เอวซ้ายจะค่อนข้างบิดเยอะนะ ทุกคนฟังเสียงร่างกายตัวเองเป็นหลัก ถ้ารู้สึกปวดหลังแป๊บ back off ได้ตลอดค่ะ หายใจที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดีค่ะ หายใจเข้ากลับมายกแขนขวายืดกลับมายกแขนซ้ายตามขึ้นมาด้วย หายใจออกเอื้อมมือกลับด้านหลังก้นตัวเองประสานนิ้วมือเป็นกำปั้น บีบแบบนี้นะ เอื้อมกลับด้านหลังแล้วเราบีบแบบนี้ เอื้อมกลับไปส้นมือให้ชิดติดกันเลย คราวนี้หายใจเข้ายืดอก เราดึงมือสองข้างนะคะ ออกไปด้านซ้ายเราเบี่ยงลำตัวออกมาด้านขวา พยายามบีบสะบักกลับแล้วเรายกอกขึ้น พอหายใจออกเราพับตัวก้มค่ะ ค่อยๆลงไปหาหัวเข่าขวาตัวเอง อย่าลืมก้นซ้ายอะค่ะ มันจะชอบยกขึ้นมา พยายามกดก้นซ้าย ไม่จำเป็นต้องพับให้สุดแล้วก้นยก อันนี้ไม่มีประโยชน์นะ ก้นกดลงไป แล้วเราค่อยๆดึงกำปั้นข้ามศีรษะมา ไม่จำเป็นต้องถึงเข่านะ ทุกคนแค่ direction นี้ค่ะ หายใจขอห้า บีบสะบักไว้ สี่ สาม สองแล้วหนึ่งหายใจเข้าดึงมือกลับมายกลำตัวกลับตรงกลางหายใจออกเราเบี่ยงตัวไปทางด้านซ้ายพับตัวก้มหาหัวเข่าซ้ายดึงกำปั้นข้ามศีรษะเท่าที่เราไหวสะบักบีบก้นกดหัวเข่าขวาก้นขวาหนักนิดนึงหายใจค่ะห้า สี่ สาม สองแล้วหนึ่งดีมากหายใจเข้าแล้วยกตัวกลับมายกแขนสองข้างยืดขึ้นหาเพดานหายใจออกวางมือแล้วทุกคนเข้าไปในแมทตัวเองนะไปเจอกันที่ท่าออฟโฟตั้งหลักเหมือนครูนะคะอืมเช็คข้อมือเช็คหัวเข่าตัวเองใครที่เป็นนักเรียนใหม่ไม่เคยฝึกโยคะเลยดูอะไรมันให้เหมือนครูเลยนะท่านี้ง่ายๆนะคะข้อเอ่อสะโพกกับหัวเข่าของเราเนี่ยค่ะตรงกันเลยแล้วความกว้างของสะโพกก็ความกว้างของเข่าก็เท่ากับสะโพกนะไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่แคบเกินไปแขนซ้ายมือซ้ายแข็งแรงเวลาที่เราออกกำลังกายเราต้อง feel ถึงการ active นะคะอย่าทำตัวห่อตัวเหี่ยวเนาะเดี๋ยวมันจะเจ็บตามแนวหัวไหล่นะทุกคนถ่ายน้ำหนักไปที่มือซ้ายเราจะบิดอีกครั้งหนึ่งค่ะหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นหาเพดานที่ cat twist ยืดลำตัว feel ถึงลำตัวฝั่งขวาที่ยืดเปิดออกมานะพอหายใจออกเราบิดลำตัวสอดแขนขวาลงไปใต้รักแร้ซ้าย feel ถึงการบิดที่ค่อนข้างลึกนะคะเห็นสะโพกกับเข่าครูตรงกันอยู่เนาะขออีกสี่รอบค่ะหายใจเข้ายืดแขนขวาเปิดขึ้นมาหายใจออกเหวี่ยงขวาลงไปทุกคน connect ลมหายใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายตัวเองหายใจเข้าค่ะยืดกลับขึ้นมา หายใจออกขมวท้องแล้วบิดสอดแขนให้ไกลขึ้นสองรอบสุดท้ายหายใจเข้ายืดแล้วเปิดหายใจออกเหวี่ยงขวาลงใต้ซ้ายรอบสุดท้ายหายใจเข้าเราโยกแล้วยืดเปิดขึ้นหายใจออกเหวี่ยงขวาลงไปใต้ซ้ายค้างไว้สะโพกตรงกับเข่าถ้าทุกคนวางหัวไหล่ขวาถึงแก้มขวาถึงน้ำหนักไม่ลงต้นคอลองยกแขนซ้ายขึ้นมาค่ะ feel ถึงการบิดที่ค่อนข้างลึกนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเอื้อมมือขวาไปหาอ่ะเอื้อมมือซ้ายหาเอวขวาลมหายใจเข้าเรายืดหลังนิดนึงลมหายใจออกเราเปิดไหล่ออกไปหายใจขอห้า เวลาที่เราค้างท่าอย่าปล่อยท้องนะคะขมวท้องในขณะเดียวกันเราไม่ต้องโฮลมหายใจเราเก็บท้องแต่เรายังหายใจได้นะสี่ สาม สองหนึ่งดีค่ะหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นมาหายใจออกวางมือซ้ายลงไปที่พื้นกดลงไปแน่นๆหายใจเข้าแล้วยกแขนขวาเปิดไหล่ขวากลับขึ้นมาไหล่ซ้อนไหล่พอดีหายใจออกเอื้อมมือขวาไปหาเอวซ้ายตัวเองด้านหลังใช้ลมหายใจเข้าเนี่ยค่ะยืดตัวยืดหลังยาวๆนิดนึงใช้ลมหายใจค่อยๆบิดเปิดลำตัวด้านขวาขึ้นไปโดยที่สะโพกขวาเราไม่ง้างตามนะหายใจเก็บท้องด้วยขอห้าลำคอหาจุดที่เราสบายนะอย่าให้เกร็งคอจนเมื่อยสี่ สาม สอง หนึ่ง ดีค่ะ หายใจเข้ายกแขนขวา หายใจออกวางมือขวาลงไปที่พื้น ช้าๆนะ ขาขวาอยู่ตรงนี้ยืดกลับไปด้านหลังนะ แล้วหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นมา หายใจออกก้าวเท้าขวาไปวางตรงกลางระหว่างมือตัวเอง เช็คนะ ดูหัวเข่าครูนะคะ เข่าขวาเข่าหน้าเนาะ ข้อเท้ากับเข่าประมาณใกล้ๆกันเลย แล้วเข่าซ้ายก็เฉียงๆนิดนึง เท้าขวากดลงไปแน่นๆ จมูกเท้าตั้งไว้ ถ้าใครรู้สึกว่าเจ็บเข่าซ้ายนะคะ ที่วางอยู่ที่พื้นเอาผ้าขนหนูมาไว้รองก็ได้ ถ้าไม่เจ็บก็ไปกันเลย หายใจเข้าทุกคนยกแขนสองข้างค่ะ ยืดขึ้นหาเพดาน low lunge เนาะ เข่าขวาข้อเท้าขวาตรงกันเช็คด้วยนะคะ ยืดตัวขึ้นให้ยาวๆ ทีนี้ทุกคนประสานนิ้วมือทั้งสิบดันฝ่ามือขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าให้ลึกเก็บท้องม้วนก้นนิดนึง อย่าให้เจ็บหลังล่างนะ หายใจออกทุกคนเอนตัวไปทางด้านขวาเลย เวลาเราเอนขวาโฟกัสที่ลำตัวด้านซ้ายนะคะ เอวซ้ายโดนยืด feel ถึงหน้าขาด้านซ้ายเลย หา space ยืดกล้ามเนื้อด้านซ้ายก่อน หายใจค่ะขอห้า สี่ เท้าขวามีแรงกดนะ ขาขวาแข็งแรง สาม สอง แล้วหนึ่งดีค่ะ หายใจเข้าทุกคนกลับมาที่ตรงกลาง พอหายใจออกลดมือพนมมือหลวมๆที่กลางอกตัวเอง ยกขาขวากลับขึ้นมานิดนึง สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆบิดลำตัวนะคะ เอาแขนซ้ายต้นแขนนะ ไปขัดข้างนอกต้นขาขวาตัวเอง ลดลำตัวให้ต่ำเป็นมุมสักประมาณ สี่สิบห้า องศา มือขวาพนมที่กลางอก คราวนี้เราหายใจเข้ายืดตัวขึ้นให้ยาว เอาตัวออกจากขาด้านขวาตัวเอง พอหายใจออกนะ บิดลำตัว feel ถึงการบิดที่มากขึ้น มองข้ามหัวไหล่ขวาไป ค้างไว้ทุกคนขาขวาออกแรงนิดนึง พยายามเขม่าท้องนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้าเนี่ย เราพยายามยืดตัวออกไปให้ยาว เวลาที่เราหายใจออกเราค่อยๆบิดให้ลึกขึ้น โดยฟังเสียงแนวกระดูกสันหลังของเราเป็นหลักนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วหายใจค่ะ ขอห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดีค่ะ หายใจเข้าทุกคนกลับมายกตัวขึ้นยกแขนขึ้นหาเพดาน พอหายใจออกวางมือสองข้างลงไปค่อมเท้า หายใจเข้าเรายืดขาขวานะคะ ถ้าขาขวามันไกลไปใกล้ไปนะ ขยับกระดกเท้าขวานิดนึงจะได้คลายหลังขาก่อน ช้าๆ ย้ายมือซ้ายนะคะ มาวางข้างนอกเท้าขวาตัวเองสะโพกขวากดลงนิดนึง เข่าซ้ายกับสะโพกซ้ายเป็นเส้นตรงเดียวกัน คราวนี้หายใจเข้าค่ะ ทุกคนยกแขนขวาขึ้น feel ถึงการบิดอีกรอบหนึ่งยืดขึ้น ยืดขึ้น หายใจค่ะ เก็บท้อง ขอห้า ใช้ลมหายใจเข้าของเราเนี่ย ในการยืดหลังให้ยาวๆ ใช้ลมหายใจออกเราเปิดหัวไหล่เปิดอกขึ้นมา feel ถึงการ twist ที่ลึกขึ้น ขอสี่ สาม สอง แล้วหนึ่งดีค่ะ หายใจออกวางมือขวาลงไป วางมือซ้ายลงไป งอเข่าขวาลงไปแป๊บหนึ่ง ค้างไว้ตรงนี้ feel ถึงการยืดหน้าขาซ้าย ขอสาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าทุกคนยืดขาขวาแล้วก้าวเท้าขวากลับมาที่เดิมมาเจอกันที่ all four ก่อน เราจะไปกันที่ cat twist นะ กลับมาตั้งหลักใหม่ถ่ายน้ำหนักมือขวาเหมือนเมื่อกี้เหมือนข้างเมื่อกี้ทุกอย่างเลยหายใจเข้ายกแขนซ้ายเปิดไหล่ซ้ายยืดให้สุดพอหายใจออกเหวี่ยงแขนซ้ายลงไปใต้รักแร้ขวาตัวเองเข่ากับสะโพกตรงกันนะคะหายใจเข้ายกแขนซ้ายเปิดกลับมา หายใจออกเหวี่ยงแขนซ้ายทุกคน connect ลมหายใจนะเราไปกับลมหายใจหายใจเข้าเรายืดแล้วเปิดขึ้น หายใจออกเหวี่ยงซ้ายลงฝ่ายใต้รักแร้ขวาขยับไปเรื่อยๆขออีกสองครั้งหายใจเข้าทุกคนยืดหายใจออกเหวี่ยงซ้ายลงใต้รักแร้ขวาตัวเองรอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าเรายืดแล้วเปิดขึ้นให้สุดหายใจออกเหวี่ยงลงไปเลยยืดแขนซ้ายไปไกลๆนิ่งนะถ้าหูซ้ายวางไหล่ซ้ายวางได้ทุกคนหายใจเข้ายกแขนขวาเปิดขึ้นหาเพดานพอหายใจออกเราเอื้อมมือขวาเนี่ยไปหาต้นขาซ้ายตัวเองด้านหลังนะคะหายใจเข้าเรายืดตัวนิดนึงใช้ลมหายใจออกค่ะค่อยๆบิดลำตัวเปิดไหล่ขึ้นค้างไว้ขอห้า สี่ สาม สองแล้วหนึ่งหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นมาไปกับลมหายใจหายใจออกวางมือขวาข้างแก้มเราจะเอาแขนซ้ายกลับมานะคะหายใจเข้ายกแขนซ้ายเปิดไหล่ซ้ายขึ้นง้างขึ้นไปแล้วหายใจออกเอื้อมมือซ้ายไปหาต้นขาขวาหรือเอวขวาตัวเองหลังตรงๆไว้ก่อนหายใจเข้าเรายืด หายใจออกเราบิดเปิดไหล่ซ้ายมองตามไปตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกโอเคหายใจนะขอห้า สี่ สาม สอง หนึ่งดีค่ะหายใจเข้ายกแขนซ้ายหายใจออกมือซ้ายวางลงไปที่พื้นที่เดิมคราวนี้เรายืดขาซ้ายถอยหลังกลับไปหายใจเข้าขาซ้ายยกขึ้นมาหายใจออกก้าวเท้าซ้ายไปวางตรงกลางระหว่างมือตั้งหลักเราจะขึ้น low lunge กันนะอย่าลืมก่อนจะขึ้นเช็คเข่าข้อเท้าให้ตรงกันจมสะโพกขวานิดเดียวมุมขาขวาเฉียงเฉียงนะคะหายใจเข้าเราโยกลำตัวขึ้นมาเลยยืดแขนสองข้างขึ้นหาเพดานม้วนก้นกบเก็บซี่โครงประสานนิ้วมือทั้งสิบค่ะดันฝ่ามือขึ้นยืดตัวยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกทุกคนเอนด้านซ้ายโฟกัสที่การหงายลำตัวฝั่งขวา feel ถึงการยืดหน้าขาขวาหายใจขอห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วหายใจเข้ากลับมาทีนี้หายใจออกลดมือพนมที่กลางอกค่ะสูดลมหายใจเข้าให้ลึกๆหายใจออกทุกคนบิดไปทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะต้นแขนขวาฮุกเข้าไปข้างนอกขาซ้ายฮุกให้ลึกเลยแล้วมือสองข้างพนมที่กลางอกหายใจเข้าเราพยายามยืดหลังนิดนึงเอาแขนขวาเนี่ยดันขาซ้ายเข้า feel ถึงการบิดพอหายใจออกแขม่วท้องแล้วบิดเปิดอกบิดเปิดไหล่แขม่วท้องแล้วบิดไปให้ลึกขึ้นทุกคนค้างไว้กับรอบลมหายใจ หายใจลึกยาวได้ไหมเวลาที่เราบิดนะคะลมหายใจมันจะขัดขัดนิดนึงเพราะฉะนั้นพยายามโฟลว์ลมหายใจของเราไปเรื่อยๆนะขอห้าหายใจลึกยาวไว้สี่มองข้ามไหล่ซ้ายไปสาม สองแล้วหนึ่งดีมากหายใจเข้าค่ะกลับมายกลำตัวขึ้นก่อนหายใจวางมือสองข้างค่อมเท้าลงไปแล้วหายใจเข้าเรายืดขาซ้ายนะก่อนจะไปหัวเข่าขวาสะโพกขวาตรงกันเท้าซ้ายกระดกแล้วไขว้มือขวาออกมาวางข้างนอกเท้าซ้ายหายใจเข้าเรายกแขนซ้ายเปิดไหล่ซ้ายเขมวท้องแล้วบิดเปิดออกไปเหมือนเดิมเขมวท้องทุกครั้งก่อนที่เราจะบิดนะคะหายใจเข้าเรายืดหลังหาสเปซในแนวกระดูกสันหลังก่อนพอหายใจออกเราบิดให้ลึกขึ้นทุกคนค้างกับลมหายใจขอห้า สี่ สาม สองแล้วหนึ่งหายใจออกวางมือซ้ายลงไปปล่อยมือขวาออกมาหย่อนสะโพกทางด้านขวาลงแป๊บหนึ่งฟิลถึงการคลายนะขาขวาแป๊บหนึ่งหายใจค่ะ ที่ห้า สี่เท้าซ้ายกดไว้สาม สองหนึ่งอาโยกตัวกลับก้าวซ้ายไปหาขวานั่งทับส้นเท้าแยกหัวเข่ากว้างเท่าสะโพกประมาณแผ่นแมทนะทีนี้เราให้นิ้วเท้าเราอะค่ะชิดกันเลยหย่อนก้นลงหาส้นเท้าหมอบก้มลงไปผ่อนศีรษะลง หายใจ ขอห้า กดก้นจมอกลงสี่ สาม สอง แล้วหนึ่งทุกคนหายใจเข้าค่อยๆม้วนตัวกลับมาค่ะค่อยๆโรหลังขึ้นมานะเหมือนตัว ซี ที่ค่อยๆคลายตัวออกมาจากหลังล่างพาหลังกลางแล้วเปิดคลายหลังบนโอเค วันนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์และหวังว่าจะรู้สึกถึงการทำงานของระบบลำไส้ข้างในนะคะฝึกกันด้วยวันละประมาณนี้ไม่นานมากเกินไปแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะนามัสเต